กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้พบกันอีกแล้วเนาะกับคนบ้าหวยรวยแน่นอนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามบ้างกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญนะอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ใต้คลิปนี้นะคะวันนี้เจอกันอีกแล้วเนาะ กับแนวทางดีๆ ลาวสตาร์ฮานอยฮานอยพิเศษฮานอย VIP รับชมกันจุใจในคลิปนี้นะคะมีทั้งหมด4การคำนวณด้วยกันนะอยากให้พี่ๆทุกท่านรับชมอย่างมีความสุขนะคะรับชมอย่างมีวิจารณญาณเราเป็นแค่แนวทางในการวิเคราะห์ให้แต่ละวันนะคะ วันนี้ก็สวัสดียามเช้าเรามีคำคมยามเช้าด้วยชีวิตคนเราอาจไม่มีพื้นที่ ให้เราผิดพลาดมากนักแต่ก็ไม่เคยมีวันไหนที่สายเกินไปนะสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่นะอรุณสวัสดิ์นะคะเช้าวันศุกร์นะคะหลายๆท่านก็คงคิดโปรแกรมแล้วเนาะเราจะไปเที่ยวไหนกันดีเนาะวันศุกร์แล้วนะเสาร์อาทิตย์พักผ่อน หลายๆท่านก็คงจะเป็นวันพักผ่อนกันเนาะไปเที่ยวไหนแบบก็บอกสถานที่กันได้นะเผื่อไปเจอกันนะคะเผื่ออยากจะไปด้วยนะคะเพราะว่าบางครั้งไม่รู้หรอกค่ะสถานที่ไหนมีแบบที่เที่ยวบ้างที่ใกล้ๆนะแถวแบบชลบุรีเงี้ย แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวกันได้เลยเจอกันที่ไหนทักทายกันได้ขอถ่ายรูปกันได้นะคะรักกันได้นะกอดกันได้เลยนะจ๊ะ <laughs> ไม่ว่ากันนะคะ FC นะคะคนบ้าหวยรวยแน่นอนแล้วก็ สำหรับ FC คุณบูมนะคะไปติดตามได้ที่ช่อง BA นักวิเคราะห์ตัวเลขจ้า และพลาดไม่ได้อีกหนึ่งช่องทางที่จะติดตามพวกเราได้คือทางแฟนเพจ Facebook คนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะช่องนี้มีแต่คำว่าเฮงปังแน่นอนนะจ๊ะ พูดมาเยอะก็เหนื่อยอ่ะการเริ่มต้นแรกเรามาเริ่มกันที่ ฮานอยดีกว่า สำหรับผลฮานอยเมื่อวานวันที่5นะคะฮานอย3ตัวออก225ล่างออก16ได้เด่น1รอง2ซึ่งวิ่งรูทนะคะ1มา2มานะคะมาทั้งบนและล่างเลยนะแต่เจาะพลาดขออภัยนะคะก็วิ่งไป วิ่งรูทไปบนล่างมาค่ะปรบมือสิคะรออะไร ก็ยินดีด้วยนะคะหนูบอกแล้วเนาะพี่ๆบางท่านบอกว่าสอนคำนวณหน่อยแค่เอาเลขหนูนะคะไปเจาะ2ตัวนะคะให้เข้าก็ เขาเรียกว่าการฝึกละไปในตัวแล้วนะคะต่อกันเลยสำหรับวันที่6ฮานอยเด่น3รอง <coughs> 4เน้น32 34 37 ลอง 47 49 45 กัน 38 46 6 3 4 3 4 9 5 3 7แนวทางดีๆนะคะไปรับชมได้นะสำหรับสาย หุ้นไทยนะคะหุ้นไทยบนตรงจะลงให้วันศุกร์แล้วกันพรุ่งนี้วันนี้แหละหนูก็ลงให้ทุกๆวันเมื่อวานหนูก็ลงให้นะคะก็เข้าเนาะ หนึ่งรอบต้องมีไม้เห็นแน่นอนสำหรับบนตรง หุ้นไทยนะคะแนวทางรัฐนี้แค่อีกก็ลงให้นะคะ ถ้าไม่หลับซะก่อนก็จะลงดาวโจนส์ให้อยู่เนาะอ่ะต่อกันเลยสำหรับลาวสตาร์ เมื่อวานออก399ล่างออก26ซึ่งเข้าวิ่งรูทนะคะ6มานะ เจาะไม่ถึงนะเจาะไม่เข้าแต่วิ่งก็มารูทก็มานะคะปรบมือสิคะรออะไรนะคะ <laughs> วันนี้ก็ยัง เหมือนยังไม่ตื่นอ่ะเพิ่งจะ6 โมงเองอะค่ะก็เลยจะทำเสียงแบบเบอร์นิดนึงนะคะสติก็ยังไม่ค่อยมี <laughs> ขนาดบอกตั้งสติกับสตาร์นะเอกตั้งสติกับสตาร์นะยังเบอร์เลยค่ะท่านผู้ชมอ่ะ สำหรับลาวสตาร์นะวันที่6เด่น7ลอง8เน้น78 79 76ลอง82 83 89กัน73 81 873 876 382เรามาขั้นด้วยคำคมดีกว่าวันนี้นะคะ คำคมจะหาอะไรดีเนาะ อ่ะ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการคิดแต่สิ่งดีๆนะคะศรัทธาในสิ่งที่ดีๆแล้วจะมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตอะไรที่ผ่านไปแล้วนะคะก็ให้ผ่านไปเนาะ ทำวันนี้แล้ววันต่อๆไปให้ดีที่สุดก็พอนะคะ เริ่มต้นวันใหม่เรามีวันใหม่ให้เริ่มทุกวันค่ะทำสิ่งดีๆคิดแต่สิ่งดีๆนะคะความสำเร็จก็จะอยู่ ใกล้กับเราแน่นอนถ้าเราคิดดีทำดีแล้วก็มีพลังบวกนะคะ มีกำลังใจที่ดีนะใครบอกว่าหมดกำลังใจไม่รู้จะไปพึ่งใครนะรับชมช่องเรานี่แหละ ปลุกกำลังใจนะคะปลุกความคิดนะคะแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจกับทุกคนแน่นอนนะ ไม่ใช่มาให้แต่ตัวเลขแล้วจบไปมาพูดอะไรก็ไม่รู้แล้วก็จบไปนะคะแต่เราพูดเนี่ย เพื่อ เขาเรียกว่าเพื่อแบบ ช่วยกันอะเนาะช่วยกันออกความคิดไม่ได้สอนใครนะคะช่วยกันแบบคิดนะปลุกกำลังใจนะสร้างกำลังใจให้กับหลายๆคนนะบางครั้งแบบว่าเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ หลายๆท่านคงแบบ ตกงานกันหรือว่าแบบไม่รู้จะทำอาชีพอะไรใช่ไหมคะ หลายๆครั้งที่เราบอกไปเนาะ ว่า คิดดีๆนะคะว่าเราเก่งทางด้านไหน ดึงจุดที่เราเก่งออกมานะคะความสำเร็จเราอ่ะใกล้แน่นอนอย่าพูดว่าโอ๊ยทำไม่ได้หรอกฉันทำไม่ได้ นะฉันแก่เกินแล้วหนูเด็กไปหรืออะไรเงี้ยคือหลายๆอย่างแหละถ้าเรามีข้ออ้างความสำเร็จเราก็จะไม่มี เนาะต้องสู้ ไม่มีใครเราจะพึ่งได้ตลอดค่ะ เราต้องพึ่งตัวเองเนาะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนใช่ไหมคะความสำเร็จก็อยู่ที่เราเอง ไม่มีใครมาสำเร็จกับเราด้วยใช่ไหมคะ อ่ะต่อกันเลยเนาะสร้างกำลังใจกันเสร็จแล้วก็สร้างตัวเลขกันต่อสำหรับฮานอยพิเศษเมื่อวานออก906ล่างออก57ซึ่งเจาะเน้นๆกันไปเลยนะคะ75วิ่งรูท7มานะคะยินดีด้วยนะคะปรบมือสิคะรออะไร การคำนวณของเราอ่ะเข้าไปทั้งหมด3การคำนวณแล้วนะ การคำนวณสุดท้ายที่ท่านรอคอยก็คือการคำนวณของฮานอย VIP เนาะอ่ะต่อกันเลยนะเรามาลุ้นกันวันที่6ฮานอยพิเศษเด่น0รอง9เน้น01 09 05รอง98 94 91กัน95 04 509 805 901วันนี้นะรู้สึกแบบ เหนื่อยการทำงานเนาะวันศุกร์แล้วรู้สึกแบบโอ้ยอยากพักผ่อนอยากนอนนะแต่เพื่อท่านผู้ชมเลยนะเนี่ยเนาะเราก็มาทำคลิปลงคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะฝากดูกันเยอะๆด้วยนะที่สำคัญก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะเพื่อเป็นกำลังใจใครได้ไม่ได้ไม่รู้เลยนะคะอย่าแอบไว้นะคะเราทำอะไรต้องเปิดเผย เนาะทำอะไรด้วยความบริสุทธิ์ใจนะเหมือนพวกหนูแหละทำอะไรด้วยความจริงใจทำอะไรด้วยความเต็มใจให้ด้วยจิตใจดีๆแน่นอนนะไม่เคยหวังสิ่งอื่นใดจากพี่ๆเลยไม่เคยเรียรายเงินหรือว่าอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมให้ก็ให้ด้วยใจพี่ได้กันแล้วก็ดีใจแค่ออกมาขอบคุณออกมายินดีออกมาให้กำลังใจกันก็เป็นพระคุณแล้วค่ะ อ่ะต่อกันเลยนะสำหรับวันที่5ฮานอย VIP ออก751ล่างออก78เมื่อวานนะซึ่งเข้านะวิ่งรูท1มานะแค่ VIP นะมารูทมาวิ่งก็ยินดีแล้วใช่ไหมคะสรุปนะคะวันนี้การคำนวณเราเข้าทั้งหมดการ4การคำนวณคือฮานอยลาวฮานอย VIP ฮานอยพิเศษคือเข้าหมดนะคะเนาะวิ่งไว้ก่อนวิ่ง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 อย่ามั่นใจพวกเรามากเราเป็นแค่นักคำนวณนะคะดูสิคิดซะสมองเบลอไปหมดแล้วเนี่ยใช่ไหมคะท่านผู้ชม ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคะ อ่ะต่อกันเลยสำหรับวันที่6ฮานอย VIP เด่น7รอง8เน้น72 73 75ลอง89 82 86กัน76 83 278 489 675จบไปแล้วนะคะแนวทางดีชื่นชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะพบกันพรุ่งนี้พบกันใหม่ในทุกวันแน่นอนพรุ่งนี้มีเพิ่มอามาเลนะให้ท่านผู้ชมไปรับชมด้วยนะจ๊ะสำหรับสายมาเลไม่ควรพลาดเลยนะจ๊ะคนใหม่ก็ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ